สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรcovid เจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันที่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ฝนตกบ่อยนะครับฝนตกบ่อยถ้าใคร อยู่บ้านสวนใครทำเกษตรก็จะรู้ว่า มันมีปัญหาเรื่องหญ้าเนี่ย ขึ้นง่ายมากเราตัดหญ้าปุ๊บฝนตกปุ๊บแตกขึ้นมาพุ่งปู๊ดเลยนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าหญ้าน่ะพอเวลามันมีน้ำฝนตกมาเนี่ยมันจะมีไนโตรเจนมาด้วย ไนโตรเจนแล้วล่ะครับเป็นตัวทำให้หญ้าเนี่ยโตไวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีวิธีป้องกันนะครับแต่ว่า <coughs> วิธีป้องกันเนี่ยอาจจะได้ไม่ทั้งหมดอาจจะเลือกเป็นบางจุดบางส่วนที่เราจะจำเป็นจะต้องป้องกันวิธีป้องกันก็คือเราจะใช้พลาสติกคลุมหญ้านะครับหรือว่าพลาสติกกันหญ้ากันไม่ให้หญ้าขึ้นนั่นเองมันจะเป็นผ้าหรือเป็นพลาสติกเนี่ย นะฮะมันก็จะมีหลายเกรดนะครับเกรดที่ใช้อายุได้1ปี ถึง3ปี3ปีถึง5ปีหรือ5ปีขึ้นไป5ปี6ปีขึ้นไปเราก็ต้องเลือกใช้เพราะว่าราคามันต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ดูว่าผมมีพลาสติกคลุมหญ้า แล้วผมจะใช้แบบไหนยังไงวิธีการใช้ของผมมีกี่อย่างนะครับแล้วก็ <coughs> ใช้แบบไหนบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปครับ เหมือนเดิมเลยเพื่อนๆฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเกษตรcovidให้ด้วยจะเป็นพระคุณ อย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ถ้ามันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรรุ่นใหม่มันเป็นประโยชน์กับท่านเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆท่าน เป็นประโยชน์กับใครก็ตามนะครับ ในการทำคลิปครั้งนี้ ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเกษตรcovidด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า <coughs> เรามีการใช้งานนะครับ เรื่องของไอ้พลาสติกคลุมหญ้านะฮะพลาสติกกันหญ้าอะไรเงี้ย อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันก่อนนะครับโอเค เพื่อนๆเรามาดูสถานที่จริงกันเลยเนี่ยฮะผมก็ไม่ได้เก็บของไม่ได้เก็บอะไรเลย เห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวผมเอา ท่อ PVC ออกนิดนึง เพื่อเวลาถ่ายรูปแล้วมันจะ ดูดีหน่อย โอเค ก็ เนี่ยฮะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ผมจะปูเนี่ยฮะผมจะปูพลาสติก คลุมหญ้าอันเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับปูลงไปแล้วก็เอาถุงชำของต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ย เอามาวางไว้ด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ คือพลาสติกคลุมหญ้าเนี่ยมันสามารถที่จะ น้ำเนี่ยมันจะซึมผ่านได้นะครับมันก็จะไม่ขัง แต่ว่ามันจะทำให้หญ้าเนี่ย หญ้าจากด้านล่างเนี่ย ไม่ขึ้นมานอกจากว่าหญ้าเนี่ย มันจะมีดอกหญ้าปลิวมาติดอยู่ด้านบนมันก็ขึ้นบ้างเล็กน้อยนะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันขึ้นบ้างเล็กน้อยนะฮะ นี่ดูภาพรวมแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเราก็จะลดการถอนหญ้าลงไปได้เยอะเลยเนาะอันนี้คือ ประเภทที่1นะครับที่ผมได้นำมาใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูประเภทที่2กันเลยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ คือนี่ฮะ เฉพาะจุดอย่างที่ผมเคยบอกคือเราต้องการเฉพาะจุดอย่างเงี้ยฮะเนี่ยต้นไม้เราเห็นไหมครับ เราก็จะตัดออกมาเป็นชิ้นนี่ เฉพาะจุดแล้วเราก็ เอามา คลุมโคนต้นไม้เห็นไหมครับนี่ แต่ว่าของผมเนี่ยเอามาคลุมที่ เป็นหลัวเป็นกระถางอะไรเงี้ยมันก็เลยแลดู ตลกตลกหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูได้นะครับ นะฮะทำยังไงเหรอเวลาเราทำเนี่ยเราจะตัดผมมีตัวอย่างที่อยู่ในมือนี้ นี่ครับ เรา นี่ครับอันหนึ่งอย่างนี้ นี่ผมตัดเอาไว้ผมตัดไว้ใช้เดี๋ยวผมขอกางก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมใหญ่ๆ นี่ครับเพื่อนๆเราตัดมาเป็นสี่เหลี่ยมก่อนสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ใช้วิธีการ ผ่ามันเนี่ย ผ่ามันตรงนี้ ผ่ามาข้างหนึ่งก่อน เราก็ผ่ามาข้างหนึ่งก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาผ่าตรงกลาง เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาสวมกับต้นไม้ เราก็เอามาสวมกับต้นไม้ ง่ายๆแค่นี้เพื่อนๆ เป็นไง ลองไปทำกันดูครับคือเราซื้อมาเนี่ย เราซื้อมามันก็ประมาณ20 เมตร กว้าง1 เมตรยาว20 เมตรเราก็เอามาใช้ได้หลายต้นเลยถ้าเราใช้แบบนี้นะครับ นะครับ คือจริงๆมันเป็นต้นไม้ที่อยู่ในวงล้อมนะฮะแต่ถ้าเราไม่อยู่ในวงล้อมมันก็จะสโลปลงไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูประเภทที่3กัน โอเคเพื่อนๆเราไปดูประเภทที่3กันนะครับ ประเภทที่3เนี่ยมันอยู่ในโรงเรือนเนี่ยเพื่อนๆคือการที่มันอยู่ในโรงเรือนเนี่ยผมก็อยากจะให้มัน ไม่มีหญ้าขึ้นในโรงเรือนเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม อันนี้ของเก่าด้านซ้ายมือเนี่ยดำๆไอ้ที่มี เศษทรายเยอะๆเนี่ย มันเป็น ของเก่าที่ผมทำเอามาไว้นี่ก็คือน่าจะ2 ปีกว่าแล้ว ด้านล่างอะนะเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยที่มีหญ้าขึ้นหน่อยๆเนี่ย2 ปีกว่าละ ก็ยัง สบาย นะครับ นี่ส่วนอันนี้เพิ่งทำใหม่ นี่ฮะเพิ่งทำใหม่สดๆเลยนี่ฮะวิธีการก็คือเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหม เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะมีหมุด จะมีหมุดเนี่ยฮะ หมุดพวกเนี้ย ดึงขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามันมีเงี้ยงอยู่เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเอาภาพซ้อนให้ดูว่าลักษณะเป็นยังไง ก็จะมีความยาวคืบหนึ่งแล้วก็ประมาณ4 นิ้ว 6 นิ้วอะไรเงี้ย8 นิ้ว ขึ้นอยู่กับเราจะใช้นะครับ นี่ ผมก็เพิ่งเอามาปู แต่มันมีของเก่าอยู่แล้วไงด้านซ้ายกับด้านนี้ด้านนี้ของเก่าอันนี้ของใหม่ อันนี้ ของเก่าเห็นไหมครับ เราก็จะลดการ ถอนหญ้าไปได้เยอะ นี่พาเดินดูเลยนะครับผมก็ปูไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้วเพิ่งมาปูใหม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอีกแผ่นหนึ่ง นี่ครับนี่ด้านข้างก็ปูไว้กันมันขึ้นได้ผมบอกว่า มันไม่ได้กันมันกันจากด้านล่างแต่ว่าด้านบนเนี่ยถ้าเกิด เกสรมันปลิวมาเนี่ยมันก็จะขึ้นได้แต่ว่ามันก็น้อยเนาะเพื่อนเนาะ เนี่ยครับนี่ทางเดิน เห็นไหมครับ ช่วยได้ช่วยได้แต่ ก็ ดีกว่าไม่ปูเยอะเพราะเราต้องการความสะอาดในโรงเรือนนะครับ เผอิญว่าโรงเรือนผมเนี่ยมันเป็นโรงเรือนที่ฝนสาดเข้ามาได้มันก็จะ อย่างเงี้ยฮะมีอาการบ้าง เดี๋ยวเอากล่องออกก่อน น้ำมันจะ เดี๋ยวนะผมเทน้ำลงไปเนาะ เพื่อนๆเนี่ยน้ำมันจะอยู่ข้างบนเนี้ย แล้วมันก็จะค่อยๆซึมมันจะไม่ซึมเร็วมากนะครับ ผมบอกแล้วมันมี2ประเภทประเภทที่เป็น พลาสติกอันนี้เป็นพลาสติกแต่มันจะมีผ้าที่เป็นผ้านะครับ คล้ายๆผ้าแคนวาสอะเพื่อนๆแต่ผมว่าไม่ใช่น่าจะเป็น จะพูดยังไงดีอะ พูดยังไงให้เพื่อนๆเข้าใจมันเป็นผ้าที่น้ำซึมผ่านได้เร็วอะครับ เหมือนอากาศก็โฟลว์ดีแต่อันนั้นเป็นผ้าถ้าเราใช้เป็นผ้าเนี่ย คือผมมองว่า มันเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้มันมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันระบายน้ำได้ดีกว่านี้ แต่ถ้าผมเอาไปใช้ข้างนอกหมายถึงว่าเอาไปใช้กับต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดผมใช้เครื่องตัดหญ้า แล้วผมก็เอาเอ็นของเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ตัดไปโดนผ้าเนี่ย มันจะติด ง่ายขึ้นแล้วมันจะขาดแต่ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยขาดโดนเอ็นตัดหญ้าไม่ค่อยขาด โอเคงั้นเดี๋ยวกลับกล้องก่อน เนี่ยแหละเพื่อนๆ คือตอนนี้ เพื่อนๆก็รู้แล้วนะว่า วิธีการใช้งานไอ้ พลาสติกคลุมหญ้าของผมเนี่ย มันมีอยู่3ชนิดนะครับชนิดแรกคือ เอาปูก่อนนะครับแล้วก็ เอาต้นไม้มาวางข้างบนชนิดที่2คือตัดเป็นชิ้นเอาไป คลุมโคนต้นไม้ ไม้เล็กไม้ใหญ่ไม้อยู่บนเนินก็ใช้ได้หมดชนิดที่3คือ ตัดออกยาวๆเลยแล้วก็คลุมเป็นแปลง เลยคลุมกัน คลุมใช้ทางเดินนี่ทางเดินในสวนทางเดิน ในโรงเรือนหรือว่าคุมไม่ให้หญ้าขึ้นเราต้องการตรงไหนก็คุมไปนะครับการคุมยาวๆเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยออกไปอีกก็คือเราคุมก่อนก็ได้แล้วเราก็เจาะรูตรงกลางเจาะรูจะเอาระยะเจาะรู50เมตรไอ้50เซน ระยะทุกๆ50เซนเสร็จแล้วเราก็ ขุดหลุมแล้วก็เอาต้นไม้ไปปลูก มันก็เหมือนกันนะครับมันก็จะมีพลาสติกคลุมอยู่แล้วก็ต้นไม้ปลูกตามหลุมนั้นแล้วพอมันโตขึ้นมาอย่างปลูกพริกปลูกอะไรก็ตาม มันอยู่ได้ถึง5ปี นะฮะถ้าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับก็คือต้นมันก็จะคุมหญ้าอยู่อย่างนั้นนะ4ปี5ปีขึ้นไหมขึ้นน้อยมาก นอกจากว่า ถ้ามัน slope เนี่ยแทบไม่ขึ้นเลยเพราะเพื่อนๆเพราะอะไรวะ เพราะว่าน้ำมันลงดีน้ำมันลงเร็วแล้วเกสรที่มันปลิวมาเนี่ยพอมันโดนลมปุ๊บมันก็จะปลิวลงไปมันก็จะไม่ติดอยู่บนพลาสติก โอกาสที่หญ้าจะขึ้นแทบไม่มีเลยนะฮะอันนี้ก็คือเกรดดีหน่อยนะครับดีกว่าเราจะต้องมาถางหญ้าเราก็ตัดหญ้าโดยรอบบริเวณข้างใกล้ๆเราก็โอเคสบายๆนะฮะก็คือวิธีการที่บอกคือปูไปก่อนแล้วเจาะรูอยากจะปลูกตรงไหนก็เจาะรูตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนโอเค สำหรับวันนี้ก็เสนอเรื่อง พลาสติกคลุมแปลงพลาสติกคลุมหญ้าพลาสติกป้องกันหญ้าขึ้นนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องเกษตรcovidด้วยถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านนะครับสำหรับวันนี้เกษตรcovid ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ